สวัสดีครับเพื่อนๆและก็สมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery by หนึ่งนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็มาถึงชุดสรุปนะครับในงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งนะชุดสรุปที่จะเห็นดังต่อไปนี้ทั้งบนและล่างนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผิดถูกขออภัยทีนี้นะครับเพื่อไม่การเสียเวลานะครับแอดมินก็ขออนุญาตนะครับไปดูในส่วนของข้อมูล สองตัวล่างกันก่อนนะครับไปรับชมครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลแรกของสองตัวล่างนะแล้วก็เป็นวิธีการจับเด่นนะครับในงวดนี้นะครับคำนวณแล้วได้แปด เก้าอันนี้คือหก เจ็ด แปด สอง ศูนย์นะครับ ตัวชนคือเลขแปดนะตัวเดียวนะครับสำหรับสองตัวล่างในงวดนี้ซึ่งเลขแปดก็ติดดับแต่ว่าสูตรมันฟ้องว่าทั้งสองสูตรนี้ นะเด่นที่เลขแปดนะครับก็ให้วิ่งที่เลขแปดสำหรับสองตัวล่างงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมหกห้าที่จะถึงนะครับก็มีสถิติที่ดีตามนี้นะแอดมินก็ลงไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันแล้วก็วิเคราะห์กันนะครับ เก็บไว้ในใจก่อนสำหรับข้อมูลนี้นะครับ ครับทีนี้เราก็มาดูอีกข้อมูลหนึ่งนะก็เด่นล่างอีกสองสูตรเมื่อกี้สองสูตรนะครับแล้วก็นี้อีกสองสูตรเป็นทั้งหมดสี่สูตรสำหรับเด่นล่างซึ่งตัวเลขนะเด่นล่างในสองสูตรที่แล้วชนกันที่เลขแปดนะแต่อันนี้คือเด่นล่างสองสูตรคือหนึ่ง สอง สามและหก เจ็ด แปดนะอันนี้คือไม่มีตัวชนและจับด้วยแต้มนะครับก็อธิบายไปแล้วก็จะอยู่ที่หก หนึ่ง หก สองแล้วก็เจ็ด หนึ่งนะตามนี้นะครับแต่เลขแปดนะ วิ่งล่างในสองสูตรที่ผ่านมานะครับก็ไม่มีในนี้เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะยึดใช้เลขแปดอันนี้ก็เป็นสิบล่างนะก็จะต้อง เลขแปดจะต้องไปตกอยู่ที่หลักหน่วยนะถ้าจะยึดสิบล่างตามนี้เพราะนั้นจะเป็นที่ แอดมินใส่ตรงนี้นะครับ ก็คือ จะต้องเป็นสองแปดนะ เป็นสามแปด ก็จะเป็น ห้าแปดนะ เป็นหกแปด แล้วก็จะเป็นอยู่ที่เจ็ดแปด นะครับตามนี้ สองแปด สามแปดนะห้าแปด หกแปดแล้วก็เจ็ดแปดก็ห้าตัวเลขนะภายในห้าตัวเลขนี้นะรวมกับหกหนึ่ง หกสองแล้วก็เจ็ดหนึ่งก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะเพราะนั้น ทั้งหมดห้าตัวเลขนี้ เอามาคัดด้วยแต้มนะ พอเราคัดด้วยแต้มแต้มสี่ก็ประกอบด้วยตัวนี้นะหกแปดนะครับแต้มห้ามีไหม เจ็ด แปด นะเจ็ด แปดก็คือแต้มห้านะครับ แต้มหกมีไหมไม่มีแต้มเจ็ดมีไหมไม่มี นะแต้มแปดมีไหมไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะตกอยู่ที่หก แปดและก็เจ็ด แปดนั่นเองเพราะนั้นสาม แปดแต้มหนึ่งไม่มีนะแต้มศูนย์ไม่มีแต้มสามไม่มีตามนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะเพราะฉะนั้นมันก็จะตกอยู่ที่ หก แปดแล้วก็เจ็ด แปดซึ่งหก แปดก็ถือว่าเป็นเลขที่สวยพอสมควรนะครับแล้วก็เจ็ด แปดก็เป็นเลขที่ติดกันนะแต่ว่าถ้าใครจะชอบเจ็ด แปดก็สามารถที่จะเลือกซื้อได้แต่ว่ามันเป็นเลขเรียงนะแอดมินก็ไม่นิยมใช้เพราะนั้นนะครับแอดมินก็จะนำมาใส่ตรงนี้นะครับก็คือเลข หก หนึ่ง นะ หก สองอยู่แล้วนะครับแล้วก็เจ็ด หนึ่งอันนี้คือเป็นตัวหลักนะที่เพิ่มเข้ามาก็คือเลข หก แปดคือเลขสวยนะครับ แล้วก็เจ็ด แปดเอาเป็นตัวกันนะแอดมินให้ไปที่ห้าตัวเลขนี้นะครับเท่านั้นเอง นะ ส่วนที่จะมาหรือไม่มานั้นก็ขึ้นอยู่กับกองสลากเท่านั้นนะครับ ก็สุดฝีมือแล้วนะครับสำหรับสองตัวล่างเพราะนั้นเราดูเป็นเพียงแนวทางนะใช้วิธีของแต้มนะถ้าแต้มไม่หลุดเลขกลุ่มนี้ก็น่าที่จะติดของสองตัวล่างตามนี้นะครับสำหรับสองตัวล่างเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของนะครับ ในกลุ่มคู่ชุดอีกชุดหนึ่งของสองตัวล่างนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะของสองตัวล่างนะครับก็มีระยะในการเดินที่ดีนะแอดมินก็จะให้ดูนิดนึงนะครับ ตามนี้เลยนะ ก็ ลงคลิปไปแล้วนะครับสูตรนี้นะเดี๋ยวให้ดูนิดนึง ก็ หลักสิบมันได้หก เจ็ด แปดนะก็หลักหน่วยศูนย์ หนึ่ง ห้านะครับ จับคู่แล้วก็เก้าชุดนะแต้มเราคือสี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเพราะนั้น หลักสิบมันตรงหลักก็คือเลขเจ็ด นะเลขเจ็ด กับเลขหกที่มันตรงหลักสิบนะครับเพราะนั้นมันก็จะเป็นโหมดนี้นะเพราะนั้นถ้าตรงแต้มสี่ ห้า หก เจ็ดนะมันก็จะมีอยู่ที่ เจ็ด ศูนย์แต้มเจ็ดนะ เจ็ด หนึ่งก็คือแต้มแปด นะครับแล้วก็หก ศูนย์ก็คือแต้มหกนะแล้วก็หก หนึ่งก็คือแต้มเจ็ดนะทีนี้เลขศูนย์เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะมาซ้ำไหมเพราะนั้นมันก็จะตกอยู่ที่ เจ็ด หนึ่งแล้วก็หก หนึ่งนะครับตามนี้ถ้าเราไม่ชอบเลขแปดแต่เลขแปดมันเป็นตัวเด่นนะจะวิ่งก็ได้นะครับเลขแปดแต่ว่าในส่วนนี้ถ้าเอาแต้มมาตัดมันจะเด่นอยู่ที่เจ็ด หนึ่งแล้วก็หก หนึ่งเท่านั้นนะครับในสูตรนี้ เดี๋ยวเรากลับไปดูแล้ววิเคราะห์ของสองตัวล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับทีนี้เราก็กลับมาในส่วนของนะที่เราสรุปไปเมื่อสักครู่นี้นะหกหนึ่ง หกสอง เจ็ดหนึ่ง หกแปด แล้วก็เจ็ดแปดนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีอยู่ที่หกหนึ่งตัวนี้นะครับแล้วก็ เจ็ดหนึ่งที่จะเป็นตัวเด่นนะเราก็ได้แล้วนะครับสำหรับตัวเด่นในงวดนี้ก็คือหกหนึ่งแล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับส่วน ตัวที่เป็นตัวรองก็คือหกสอง หกแปด แล้วก็เจ็ดแปดตามนี้นะครับ สงสัยไหมไม่สงสัยนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลนะสำหรับสองตัวบนกันต่อครับ ครับทีนี้เราก็กลับมาดูในส่วนของสองตัวบนนะหลักสิบเราได้แล้วนะครับหนึ่ง สาม สี่แล้วก็หลักหน่วยนั้นเราได้ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เก้านะครับ นี้แอดมินก็วงไว้เลขสามนะก็คือเด่นสุดนะดับชนเด่นนะครับ ให้เลือกเด่นนะครับถึงแม้ว่าสถิติ ที่ผ่านมานะครับเลขสามดับที่หลักสิบนะแต่มันชนเด่นของเรานะก็ถือว่าตัดไม่ลงนะครับแอดมินตัดไม่ลงจริงเพราะว่า ตัวเนี้ยชนกันหลายสูตรมากๆนะครับ ส่วนเลขหนึ่งก็จะเป็นตัวรองนะครับแล้วก็เลขสี่นี้แอดมินไม่ ไม่นำมาแล้วเพราะว่าเลขสี่นะ ถึงแม้จะเด่นก็จริงนะครับแต่มันจะมีสูตรที่ตัดทอนออกไปนะก็จะเด่นอยู่ที่หนึ่งกับสามเท่านั้นนะเดี๋ยวเราก็ไปดูนะครับว่าตัวเนี้ยมันถูกตัดทอนเพราะสูตรอะไรนะครับไปรับชมครับ ก็คือสูตรนี้นะให้ดูคร่าวๆนะอันนี้คือจะไม่มาสิบหน่วยนะในงวดที่ผ่านมาก็คือดับเลขหนึ่ง ไม่มาสิบหน่วยนะก็ถือว่าผ่านนะครับแล้วก็อันนี้เป็นงวดใหม่ ให้ดับสี่ไม่มาสิบหน่วยนะ เราอยากลดต้นทุนนะครับเพราะนั้นเสี่ยงคือเสี่ยงนะแล้วก็คิดว่าการที่เลขสี่เนี่ยจะมาซ้ำหรือไม่ซ้ำเนี่ยก็อยู่ที่ดวงละตอนนี้นะแอดมินขออนุญาตตัดนะครับตามนี้เพราะนั้นเลขสี่นะครับจึงถูกตัดออกไปนะ ก็จะเหลืออยู่ที่หนึ่งกับสามเท่านั้นนะส่วนหลักหน่วยนะครับแอดมินวงไว้ที่เลขห้านะครับทำไมถึงเป็นเลขห้านะเลขศูนย์เด่นเลขสองเด่นนะเลขสองเคยมาซ้ำแล้วนะครับในหลักหน่วยแต่ว่าในส่วนนี้ เลขศูนย์นะพิจารณาเลขศูนย์ก่อนนะครับเลขศูนย์ งวดก่อนออกที่ศูนย์เก้านะทีนี้เราก็มาดูกันก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้นะ เลขศูนย์เลขนี้นะครับ ก็ งวดก่อนเป็น อ่าศูนย์เก้าใช่ไหมเป็นหลักสิบหลักสิบส่วนใหญ่จะไม่คล้องแวะ นะสำหรับหลักหน่วยในงวดที่จะถึงนะครับ ให้ที่เลขศูนย์ไม่น่าที่จะมานะนี่เลขสามเลขแปดเลขสี่เพราะนั้นเลขสี่ก็รู้แล้วเพราะว่าเราตัดทิ้งไปแล้วนะครับตามนี้อันนี้คือเลขหนึ่งนะ ก็ตามนี้เลยนะเพราะฉะนั้นตัวที่เหลือก็น่าจะเป็นตัวเด่นนะเสี่ยงคือเสี่ยงนะครับลองดูนะเพราะนั้น ก็ตัวนี้ถูกตัดทอนออกไปนะเลขเก้าเลขหนึ่งก็ถูกตัดทอนออกไปแล้วนะครับทีนี้เลขสองมันมันเป็นเลขซ้ำนะเลขซ้ำก็ เรา ถือว่านะครับค่อนข้างที่จะมายากนะเลขสองก็ดูจากสถิตินะอันนี้แอดมินให้ดูจากตรงนี้ก่อน อันนี้เลขสองมันจะไม่มาซ้ำนะสองมันจะไม่มาซ้ำถ้าลงสองเมื่อไหร่นะ มันจะไม่มาซ้ำเลยสำหรับหลักหน่วยนะให้คิดที่หลักหน่วยก่อนนะครับแต่หลักสิบอะ ส่วนใหญ่ เลขมันจะซ้ำนะอย่างหนึ่งหนึ่งเนี่ย อันนี้ตกสองเพราะนั้นเหตุผลเนี่ย จากการสังเกตนะก็ไม่น่าที่จะมาซ้ำแอดมินก็เลยคิดว่าสองไม่น่าจะมานะ ศูนย์ สองไปแล้วหนึ่งไปแล้วตอนนี้เรามาดูเลขเก้ากันนะ อันนี้เราดูเลขเก้านะครับอันนี้ก็คือใช้สิบครั้งที่สามบวกหน่วยครั้งที่สี่ สี่บวกห้าเป็นเก้านะ ไม่มาที่หน่วย ตามนี้เลยนะก็คร่าวๆนะครับเพราะนั้น ตามนี้นะ ก็ ตัดไปแล้วนะเพราะนั้นมันก็จะเหลืออยู่ที่เลขห้า เพราะฉะนั้นนะครับก็ จับประกบคู่กันก็จะได้ดังต่อไปนี้นะครับครับทีนี้เราก็กลับมาที่แผงที่เราสรุปไปนะ งวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมหกห้าที่ผ่านไปนะครับเราก็จับสองตัวบนแล้วนะแล้วก็จับด้วยแต้มก็คืออันนี้เป็นแต้มหกนะ แล้วก็อันนี้ก็คือแต้มแปดนะครับสามห้าแต้มแปดอันนี้คือแต้มสี่นะ แต่ว่านะครับอันนี้แต้มห้าอันนี้แต้มหกนะครับทีนี้ก็คือว่า เลขสี่เลขหนึ่งเลขสี่ไปแล้วนะมันก็จะเหลืออยู่ที่หนึ่งห้ากับสามห้านะครับตามนี้เพราะฉะนั้นนะครับหนึ่งห้ากับสามห้าก็จะเป็นเลขเด่นของ สองตัวบน เพราะฉะนั้นนะครับหนึ่งห้าและก็สามห้าก็จะเป็นคู่ชุดสองตัวบนตรงนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันนะก็แอดมินจะใส่ตรงนี้ไว้นะ อ่ะเดี๋ยวใส่ให้เรียบร้อยก่อนนะครับก็คือเลข ตัวแรกนะครับก็คือเลข สองตัวบนนะ หนึ่งห้า กับสามห้านะครับ แอดมินชอบสามห้านะ แต่ว่าเลขหนึ่งอ่ะมันดับที่หลักสิบนะครับเลขสามก็ดับหลักสิบดับชนเด่นให้เลือกเด่นนะครับทีนี้เราดูหลักร้อยนะหลักร้อยก็เราก็วิเคราะห์กันไปแล้วนะก็คือส่วนเนี้ยมันจะได้อยู่ที่เลขหนึ่ง สอง สี่ส่วนเลขเจ็ดมายังไง นะ เลขเจ็ดก็คือจากการวิเคราะห์ของแอดมินดังต่อไปนี้นะครับ ให้ดูคร่าวๆนะอันนี้ก็คือหลักร้อยไม่มานะ หลักร้อยไม่มาในแผ่นที่หนึ่งนะครับ อันนี้แผ่นที่สองนะ ก็หลักร้อยไม่มานะครับ อันนี้สูตรที่เคยบอกไปแล้วนะตามนี้เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลืออยู่ตามนี้นะศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า แปด เก้า สามนะก็คิดว่าน่าจะไม่มาที่หลักร้อยนะครับจะเหลืออยู่ที่สอง หก เจ็ดเพราะเลขหกอะมาซ้ำแล้วนะมาซ้ำแล้วก็น่าที่จะไม่มานะก็จะเหลืออยู่ที่สองและเจ็ดนะตามนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะแอดมินจำเป็นต้องมาใส่เพื่อเป็นตัวกันนะครับก็คือหนึ่ง สอง สี่ เจ็ดนั่นเองนะทีนี้เราก็ได้ครบแล้วนะก็เอาหลักร้อยเนี้ยไปประกบกับคู่ชุดสิบหน่วยบนตรงก็จะได้ดังต่อไปนี้นะครับทั้งหมดก็แปดชุดนะอันนี้ก็จะเป็นชุดนะครับสาม สามตัวบนนะครับงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมหกห้านะตามนี้นะครับก็ประกอบไปด้วยนะครับหนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้านะครับหนึ่ง สาม ห้า สอง สาม ห้า สี่ สาม ห้าและเจ็ด สาม ห้าตามนี้นะครับก็จะเป็นคู่ชุดแปดคู่ชุดแอดมินชอบนะครับเอาเป็นชอบส่วนตัวนะแอดมินชอบที่นะแอดมินชอบสองตัวนี้แค่นั้นนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นชุดรองนะเจ็ดหนึ่งห้ากับเจ็ดสามห้านะครับเป็นชุดรองนะแอดมินคิดว่านะครับถ้าไม่มีสูตรใดผิดนะคู่ชุดเนี้ยนะก็น่าที่จะติดนะครับไม่ทางใดก็ทางหนึ่งตรงหรือกลับตัวนะถ้าภาษาชาวบ้านเรียกว่าโต๊ดนะครับก็สรุปตามนี้นะครับชุดสรุปนะครับสองตัวบนนะสองตัวล่างแล้วก็สามตัวบนในงวดนี้นะครับแล้วก็หวังนะครับว่าข้อมูลดังกล่าวจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านสมาชิกนะครับดูก็เป็นแนวทางนะผิดถูกขออภัยเหมือนเดิมนะครับแนวทางนี้อาจจะมาจริงๆหรือไม่มาเลยก็ได้เพราะฉะนั้นนะครับท่านสมาชิกดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเท่านั้นนะครับชอบก็นำไปใช้ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับแอดมินก็ทำสุดฝีมือแล้วนะผิดถูกนะครับขออภัยจริงๆนะด้วยใจจากใจแอดมินหนึ่งนะครับแล้วก็ขออวยพรให้กับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับโชคดีนะครับร่ำรวยแล้วก็ถูกลอตเตอรี่กันนะครับสำหรับในคลิปนี้ต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนนะครับสวัสดีครับ